At 6:22, attacks were triggered across a key military and intelligence organization.
The symbols you have always looked to for strength are smoldering in ruin. This is what your greed has brought you.
Hunting Makarov is like hunting a shadow. We need a shadow of our own. The life you knew before is gone. Today, we fight to bring it back.
สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการใหม่นะครับ ก็คือรายการ LPG แก๊สเติมรถ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ LPG ก็คือ Last Party Game Review นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Modern Warfare 3 นะครับ ก็คือภาคต่อจากอันที่ 2 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็มาลองเล่นกันเลยนะครับ ในโหมดเนื้อเรื่องครับ New Game นะครับ New Game เลือกระดับนะครับ เอาระดับอันแรกเริ่มต้นเลยนะครับ รอมันโหลดก่อนครับ รอมันโหลดไป นะครับ มันก็จะเล่าถึงอดีตนะครับ ใครที่เล่นภาค2เราจะจำได้นะครับ ว่าไอ้เหี้ยนี่มันเคยฆ่าโกนนะครับ ใครที่เคยเล่นภาค2มาแล้วก็ เป็นภาพที่ติดตาเลยทีเดียว ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าเกมนี้ขายเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้ขายกราฟิกนะครับ กราฟิกก็ ไม่สามารถสู้ Battlefield 3 ได้นะครับ แต่ว่า เนื้อเรื่องนี้โอ้โห บอกเลยคำเดียวว่ากินใจมากครับ เดี๋ยวลองมาโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ เครื่องผมกากครับ เวลาอัดด้วยอะไรด้วย มันก็ยิ่งกากเข้าไปใหญ่ครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ เร็วๆเซพระเจ้าจอร์จมันช้ามาก รอมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ โดยช้าช้า ช้ามากนะครับ มาสิพวกเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว นะครับ เราก็จะ โอ้เฮลิคอปเตอร์นะครับ เราจะได้ เป็นไอคนที่เจ็บนะครับ เรามันจะนึกถึงความหลังครับความหลัง no นะครับมันก็จะย้อนให้เราดูถึงภาคเก่าๆนะครับ สมัยก่อนโอ้ยแย่แย่ครับเร็วๆพวกเร็วๆโอ้ย สมัยก่อน โอ้ เร็วๆพวกก่อนที่กูจะตายมึงเร็วๆมึงรีบๆรีบๆเร็วๆลากๆไป โอ้ยย้อนตัดกลับมาอีกแล้ว เออ <laughs> เร็วๆเร็วๆพวก จัดการช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย โอ้โห ปั๊มหัวใจเป็น Modern Warfare 3 สุดยอด เจ๋งโคตรๆเลยนะครับ สุดๆนะครับนี่ก็รอมาโหลดก่อนสักแป๊บหนึ่งครับโหลดไปโหลดไปพวกเครื่องมันช้านะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเครื่องมันช้ามากนะครับ โอ้ยเครื่องโคตรช้าเลยนะครับ ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เล่นกันแล้ว นะครับโหลดไป เย่มาแล้ว อุ้ย no what the hell มาตอนแรกแม่งก็โดน RPG ยิงเลยนะครับ เหมือนเราจะทำผิดอะไรมาสักอย่างครับคือว่าเหมือนชาติก่อนเราไม่ได้ทำบุญมาครับ อ๋อ เร็วไป บ้าเฮ้ย MC A1 นะครับปืน ออกไปออกไป ออกไป บ้าเจ้าโอ้โห โอ้โหโอ้ย ภาพนี้ โนยโอ้ย ภาพสุดยอด เร็วๆพวกโยนแม็กโยนแม็ก นะเร็วๆ let's go let's go เฮ้ยเฮ้ย ลงลงลงเฮ้ย เปลี่ยนเป็นแม็กเป็นแม็กเป็นแม็ก เฮ้ย มีไฮบริดด้วยมีไฮบริดด้วย โอ้ย โอ้ย มาซูม dot ซูม dot Headshot ซูม dot ซูม dot ไปไหนหมดไปไหนกันนี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โห บรรยากาศสุดๆนะครับเกมนี้บอกได้คำเดียวว่า โอ้ ปาระเบิดไป ซูม dot ยิง เฮ้ยลูกหมด อืมเออเออ เออ อุ้ย อุ้ย อืม มาพวกไก่ค่อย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  ค่อยค่อยๆพวกไก่ เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆ อือ ยิงไก่ไว้ยิงไก่อุ้ย ยิงไก่ยิงไก่ โอ้ยโอ้ยโน ไก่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 ละไปไก่ละไปไก่ละไป ไก่ไก่ละไปไก่ละไปไก่ละไปไก่ละไก่ละ โอ้ย reload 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 มาพวกไก่มามามาเลยไก่อืม ไก่ไก่ไก่มาไก่มาไก่มา บูบูบูครับ เฮ้ย เอาดอทออกเอาดอทออก อืม เออมามา ไอพวกไก่ไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ย what the hell เออ ตายไป ไก่ไก่ไก่ เฮ้ยติดอะไรวะ no เออไก่ละไป เฮ้ยเออ หลบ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  ไปต่อไปต่อแล้ว เขาบอกว่า don't shoot นะครับคือไม่ต้องยิงนะครับเอาไม่ต้องยิงที่อะไรนั่นนะเอายิงยิงไปครับยิงยิง โอ้ย โถ่เอ้ย อืม เออ เออโอ้ยเปลี่ยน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  ซูมดอทซูมดอทซูมดอทนะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย no มามา ยิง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 ไปยิงไปเออ เออเออ เออ มาซิมาซิโอ้โหข้างบน เอ้ยเอ้ย go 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 เอ้ย no RPG no เข้าไปเข้าไปเอ้ย what the hell เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ยเซ็งเซ็งเอามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เมื่อกี้รีบไปหน่อยนะครับต้องค่อยๆครับ ซูมดอทเดียวเฮ้ยเออมา เออเออไก่ละไป โอ้ยลูกหมดลูกหมดลูกหมดโน เออ หลบทางนี้หลบทางนี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เปลี่ยน มันต้องเจอไอ้นี่ ต้องเจอไอ้นี่พวกไก่ ต้องเจอแบบนี้ต้อง เฮ้ยโนวิ่ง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  วิ่งวิ่งเอาระเบิดแฟลชไปกิน ไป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  โอ้ยโอ้ยรอดแล้ว โอ้โห พวกเอฟเฟกต์อะไรนี่ Modern Warfare นี่ทำได้อย่างเทพเลยนะครับพวกเอฟเฟกต์ มาต่อตรงนี้นะครับโอ้ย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 กดผิดกดผิด no โอ้ยอ๋อกดผิดกดผิด อ๋อขออภัยนะเมื่อกี้กดผิดเอ้ย แย่ เฮ้ยไก่ไก่ละไป ไก่ละไป มันบอกให้ follow นะครับแต่เรานำมันมาแล้วนะครับเพราะเราเก่งกว่านะครับ เฮ้ย ซูม dot ซูม dot nice ไก่ละไปไก่ละไปไก่ละไป ไปต่อได้แล้วนะครับไปต่อเดินไปต่อเลยนะครับ เฮ้ย no ไก่ละไป เอาดอทออก เจ๋ง วิ่งไป เฮ้ย reload reload วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป โอ้ย กราฟิกนี่ ขั้นเทพ มันบอกให้กด Q นะครับเพื่อใช้ระเบิดแฟลชนะครับ มาดิ งงงงซิงงนะซิ งงนะซิ งงนะซิ ไปต่อ โหช้าช้าช้ายิงสักทีหนึ่ง เร็วๆดิ อย่าช้าอย่าช้ารีบรีบด่วนด่วน มาเลยมาเลยมาเลยพวกมาเลย มาเลยเร็วๆดิ อย่าช้าโอ้ย no ยิงยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนยิงโดนยิง reload ก่อนครับ มาอีกเซ่มาอีกเซ่ยังไม่หายมันเลย มาอีกเด้ อุ้ยข้างบนอุ้ย ไก่ไก่ไก่ละไป ไก่ละไปอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว ส่งมาดิ เจอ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 ไอ้นี่ไป เป็นไงล่ะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วดิ มามามาไก่อุ้ย เอาระเบิดไปกินหนึ่งลูกก่อนเพื่อความสิริมงคล นั่นไก่ละไป ซูมดอทซูมดอท ไก่ไก่นั่นไงไก่นั่นไงคิดว่าไม่เห็นเหรอ ไก่อยู่ไหน กระโดดลงไปข้างล่างดิ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ นั่นไง ไก่ละไป ไก่ไปไหนหมดแล้วอ่ะ ไก่จ๋าออกมาให้กินซะดีๆอ๋อ โอเคโอเค แล้วกิจบอกให้ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เดินเดินไปนะครับ เดินไปเอ้ยนั่นไก่โอ้โห โอ้โหไก่โคตรเยอะเลย ต้องเจอระเบิดแล้วไก่เยอะอย่างเงี้ย เอ้า ปาระเบิดไม่ข้ามโน โน มาดิ ซูมดอทแล้วมาดิ มันไม่โดนวะ หลบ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  วิ่งต่อไปเลย วิ่งไปเลยโอ้โหโน ไก่ละไปให้หมด เฮ้ยไก่ไก่ ไก่ละไป เฮ้ย ไก่ละไป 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 ไก่ละไปให้หมดเลยพวกไก่ โอ้โหไก่เยอะแยะไก่ไก่มากมายหลายตัว เอ้าไม่โดนไม่โดน ดูสิวะโอ้ยโอ้ย มึงมีรถเหรอมึงมีรถเหรอโดนไป มาดิมาดิไก่มาดิ มา ยิงยิงไป ยิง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 ไก่ละไป ไปเลยละ เอ้ย โอ้ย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  หลบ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  ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไปได้แล้ววิ่งไป ฮ่าฮ่ารอดเอ้ยลูกกระสุน nice ไปครับไปต่อไปต่อไปต่อเลยพวก nice อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยโดนถล่มโดนถล่ม no เฮ้ยระเบิดระเบิด no ต้องเจอ9แบงค์ เจอไป9แบงค์ งงนะสิงงนะสิ หัวเก็บไป nice ไก่ละไป หลบหลบหลบมาข้างๆลงมาข้างๆนั่นไงยืนอยู่เหรอ ไก่ละไป headshot ด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดป่าไป เร็วๆสิวะ ไก่ละไป วิ่ง เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เขาเรียกว่าคนมันรีบคนมันรีบรู้จักเปล่า เฮ้ยไปทางไหนต่อวะ อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ วิ่งไป โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโน ถึงสะพานแล้วถึงสะพานแล้ว ถึงสะพานแล้วโอ้ยทางสว่างต้องเดินไป โอ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ย ยิงไก่ไปยิงไก่ยิงไก่ไป โอ้ย เอ้ย ไม่มีใครมาช่วยเลยโว้ย ไก่ละไป วิ่งไปครับวิ่งวิ่งไปเลย เราใจกล้าเราชาวุ ยิงไข่ตายไปไก่ ไก่ละไป เราใกล้ถึงจุดหมายนะครับจุดหมายจุดหมาย โอ้ยโอ้ยโดนยิง ไก่ละไป โอ้ย ถึงจุดหมายแล้ว กด F กด F เย้ เอาละครับเราจะมาทำให้ตรงนี้กลายเป็น Baby Go Go คัน 1 2 3 Go Go คัน โอ้โหสุดยอด โกโก้คันครับดูครับฟาดลงไปปุ้ม โกโก้คันเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จวู้ฮู้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อ ทำไมเนี่ย เอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย โน โอ้ข้างบนเอ้ย เอ้ยเอ้ยเออเออหลับไป เออ เอ้ย เออหลับไป เออเออหลับไปหลับไป กดเลข4เพื่อใช้ จรวด missile ครับ เออ ไก่หลับไปหลับหลับหลับมูหลับมูหลับมู ยังไม่หลับยังไม่หลับอีกยังไม่หลับอีกถึกถึก เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย ใช้ยังไม่ได้ครับหนึ่งเอ้า อะไรวะ ทำให้เกิดอาการงงนะครับเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเอาใหม่นะครับมาใหม่มาใหม่ครับ งงมากครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ รู้สึกว่าจะมีไอ้พวกไก่ขึ้นมายิงเราจากข้างบนเนี่ยนะครับ เร็วๆสิ มาแล้วไก่มาแล้วไก่ ยิงไก่ไปยิงไก่ยิงไก่ ไก่ไก่ไก่ละไป ข้างบนนั้นด้วย เออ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  กดเลข4นะครับ ใช้จรวดเหมือนเดิม ฮ่าฮ่า รับหมูรับหมู เออ ยิงหัวไก่ไป กดเลขโอ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้วกดเลข4เลยกดเลข4เอาเฮ้ย อะไรกันเนี่ยโน กดเลข4อีกครั้งกดเลข4เมื่อกี้ยิงไม่โดนครับนั่นไง เอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโน เฮ้ยเฮ้ย เราจะตายแล้วโน เมื่อกี้เกิดอะไรครับเกิดความโง่ของคนเล่นครับ ยิงให้โดนสิวะ ไปเลยยิงไปเลยเอ้ย อะไรวะ โอ้โหเฮ้ย เออ คอมพีสักที โอ้ยดูเลือดดิครับแดงเลย เออเออเออยิงไปยิงไป โอ้โหเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว วิ่งไป กด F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  เพื่อไปขึ้น Black Hawk Black Hawk หวังว่าคงไม่ตกเหมือนแก่งกระจานนะ ไป ยิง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  no โอ้ยยิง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  มันเว้ย ยิงยิงไปครับยิง ยิง nice ครับเราก็จะได้มาคุมปืนกลนะครับบน Black Hawk นะครับ เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงเฮลิคอปเตอร์ยิงเฮลิคอปเตอร์ยิงเฮลิคอปเตอร์ไป ยิงไปไอเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ยิงไป โอ้ยยิงยิงยิงเว้ยยิงยิง โอ้ no โอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน โอ้ยยิงยิงยิงไม่ยิงไม่ดีแล้ววะ ตกสักทีสิตกสักที เออตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ทีละลำทีละลำใจเย็นๆฮ่า โอ้ย โอ้ย good work ฮ่าฮ่า มาสักทีสิวะ ไหนอีกไหนอีกมาจะยิงให้ไม่เลี้ยงเลยขอดูเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no ยิงยิง no เออ กาดกาดยิกเลย กาดกาด เออยิง โอ้ยิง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 ไปยิงไป ยิงไปทำไมมันยังไม่ พังวะเออ เออ เออ ฮ่าฮ่ารอดแล้วพวกเรา แค่นั้นแหละ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า what the hell เฮ้ย no อู้เอ้ยถังน้ำมัน โอ้ยหลบหลบ เอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้พระเจ้า พระเจ้า no โอ้ย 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 หมุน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 โอ้ย เฮ้ย อุ้ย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  โอ้โห เอฟเฟกต์ ตื่นตาตื่นใจนะครับ โอ้ย เอา คนขับ Black Hawk บอกว่ายังพอขับได้นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ภารกิจที่1นะครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย